WARP Channel บอนสีของไทยนั้นมีหลายชนิด และบอนสีที่เป็นที่นิยมอยู่ณตอนนี้ ก็เป็นบอนสีสายพันธุ์ใหม่ไฟแรง แต่ก็ยังมีกลุ่มของบอนสีเก่าๆ หรือบอนสีโบราณทั้งที่เป็นที่รู้จัก และพบเห็นได้ง่าย แต่ก็ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ที่เริ่มหาซื้อกันยากแล้ว และคลิปนี้ก็ได้รวมเอาบอนสีเก่าบอนสีโบราณมาให้ได้ชมกัน ส่วนจะมีบอนสีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนั้น ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ อันดับ หกสิบ ทศกัณฐ์ เป็นบอนสีเก่าบอนสีโบราณที่ค่อนข้างหายากอีกหนึ่งชนิด มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบจะมีสีเขียว เส้นกระดูกใบมีสีเขียว กัดสีเป็นสีชมพู และมีรอยแต้มจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ห้าสิบเก้า ยุทธหัตถี มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เส้นใบมีสีเข้มจนเกือบดำ และปลายจะมีสีเขียวเข้มเป็นการไล่สี มีการกัดสีเล็กน้อย อันดับ ห้าสิบแปด ศรีสาคร มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ ใบมีสีเขียวสดใส มีรอยจุดสีชมพูกระจายอยู่บนใบ และเมื่อใบเริ่มแก่ ก็จะมีการกัดสีชมพูเพิ่มขึ้นมาอีก อันดับ ห้าสิบเจ็ด ดาริกา มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบค่อนข้างหยักพริ้ว พื้นใบและเส้นกระดูกใบมีสีเขียว ป้ายด้วยสีขาว และมีจุดสีแดงเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ห้าสิบหก ศรีเบญจรงค์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบอ่อนจะมีสีเขียวเข้ม เส้นกระดูกใบมีสีเขียว เมื่อต้นเริ่มแก่จะค่อยๆกัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพู อันดับห้าสิบห้า ศรีปราชญ์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบขอบใบมีสีเขียวมีความย่นและพริ้วเล็กน้อยมีเส้นกระดูกใบสีเขียวอ่อนจนเกือบขาวบริเวณกลางใบจะมีสีชมพูและมีรอยจุดสีชมพูเข้มเล็กๆอันดับห้าสิบสี่ รัศมีฟ้า เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากพอตัวมีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบเส้นกระดูกใบมีสีชมพูพื้นใบมีทั้งกัดสีชมพูและสีแดงมีแต้มจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับห้าสิบสาม ศกุนตลา เป็นอีกหนึ่งบอนสีเก่าที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนักลักษณะเป็นบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบความเป็นเอกลักษณ์ของบอนสีศกุนตราดูจะหนีไม่พ้นสีของใบที่ออกไปทางสีขาวและตัดด้วยเส้นใบสีชมพู อันดับห้าสิบสอง น้อมเกล้า จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบมีสีชมพูอมแดงที่เข้มทั้งใบโดยที่ไม่มีลวดลายใดๆเส้นกระดูกใบก็มีสีเดียวกัน อันดับห้าสิบเอ็ด ฟ้าสาง จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบมีสีเขียวเส้นใบสีชมพูใบจะมีรอยด่างสีชมพูสวยงาม อันดับห้าสิบ หมอสิทธิชัย ลักษณะเป็นบอนสีใบกลมมีรูปร่างใบค่อนข้างกลมหรือรีปลายใบมนสม่ำเสมอก้านใบส่วนใหญ่จะอยู่กึ่งกลางใบพอดีคล้ายใบบัวเป็นบอนสีที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทยเกิดขึ้นโดยการผ่าหัวขยายพันธุ์ของบอนใบไทยเมื่อนำมาปลูกเลี้ยงแล้วเกิดผิดแผลงไปจากต้นเดิมพื้นใบมีสีแดงป้ายเขียวเส้นใบมีสีแดงมีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สี่สิบเก้า โคศุภราช มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ มีการตัดกันของสีอย่างสวยงาม โดยพื้นใบจะมีสีเขียว เส้นกระดูกใบสีชมพูเข้ม จากตรงกลางของใบ จะมีสีชมพูแผ่กระจายออกมาเป็นจุดเด่นของใบ ใบมีความมันเล็กน้อย ลักษณะจะคล้ายกับต้นบอนสีแดงวัว อันดับ สี่สิบแปด ดาราราย มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เส้นกระดูกใบมีสีชมพู ใบมีสีขาวอมเขียวอ่อนๆ มีรอยกัดสีชมพูเล็กน้อยที่บริเวณกึ่งกลางใบ และมีรอยจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สี่สิบเจ็ด กวักทรัพย์เกษม เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่มีความหายาก มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบกาบ รูปร่างของก้านใบจะแผ่ตั้งแต่โคนใบไปถึงคอใบ ลักษณะคล้ายใบผักกาด มีใบเป็นสีแดงหม่น หรือสีชมพูตลอดทั้งใบ อันดับ สี่สิบหก ไผ่สะดม เป็นบอนสีโบราณหายากอีกหนึ่งชนิด มีลักษณะเป็นแบบใบไผ่ตามชื่อของมัน รูปร่างใบแคบเรียวยาว ปลายใบเรียวแหลม หูใบสั้นมีลักษณะคล้ายกับใบไผ่ ใบมีสีแดงเข้ม ขอบใบจะมีสีเขียวเข้มอยู่เล็กน้อย ใบมีความตรง ไม่พลิ้วหรือย่น อันดับ สี่สิบห้า ไผ่สยาม เป็นบอนสีโบราณหายากอีกหนึ่งชนิด มีลักษณะเป็นแบบใบไผ่ตามชื่อของมัน รูปร่างใบแคบเรียวยาว ปลายใบเรียวแหลม หูใบสั้นมีลักษณะคล้ายกับใบไผ่ ใบมีสีแดงสดตลอดทั้งใบ ตรงขอบใบบริเวณสะดือจะมีความยาว และย่นพริ้วอยู่เล็กน้อย อันดับ สี่สิบสี่ สหัสเดชะ ลักษณะจะคล้ายกับบอนสีกวนอิม จัดอยู่ในประเภทบอนสีใบยาว ลักษณะของใบจะมีสีขาว กระดูกใบหรือเส้นใบก็มีสีขาวเช่นเดียวกัน ขอบของใบจะมีความหยักพริ้วรอบๆใบ และมีสีเขียวตัดกับสีขาว อันดับ สี่สิบสาม พระยาสุรเสน มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบมีสีเขียวอมน้ำตาล ขอบใบมีสีเขียว กัดสีชมพูเป็นจุดๆ หรือเป็นแถบทั้งใบ อันดับ สี่สิบสอง ดาบฟ้าฟื้น มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ก้านใบมีสีชมพูเข้ม พื้นใบเป็นสีเขียวอ่อนๆอมชมพู ขอบใบจะเป็นสีเขียวเข้ม อันดับ สี่สิบเอ็ด ดวงอัมพร มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ แรกเริ่มใบจะมีสีเขียวอ่อนๆ และมีรอยจุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ เมื่อเริ่มแก่ ใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน อันดับ สี่สิบ เจ้ากรุงไกเซอร์ จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบยาว มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์ก กระดูกใบหรือเส้นใบนั้นจะมีสีชมพู แต่ลักษณะสีของใบนั้น เจ้ากรุงไกเซอร์จะมีสีเขียวที่เข้มกว่าอย่างชัดเจน และลายจุดบนใบนั้น ก็จะมีเพียงสีขาวเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สามสิบเก้า เจ้ากรุงเดนมาร์ก จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบยาว ลักษณะของใบจะมีสีเขียวสด ตัดกับกระดูกใบ หรือเส้นใบที่มีสีชมพูเข้ม มีจุดสีขาวอมชมพู และสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ลักษณะจะคล้ายกับเจ้ากรุงไกเซอร์ อันดับ สามสิบแปด ภูพิง มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือ สีของเส้นใบที่เป็นสีชมพูเข้ม ที่ตัดกับสีเขียวของใบอย่างชัดเจน อันดับ สามสิบเจ็ด สุรีฉาน มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ มีหูใบยาว สะดือใบมีสีชมพู พื้นใบมีสีเขียวสดเหมือนยอดตอง มีแต้มสีชมพูเข้มกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สามสิบหก เจ้าจักรพรรดิ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ มีลักษณะเด่นคือเป็นบอนสีใบด่าง ทั้งสีชมพูและสีขาว สะดือและเส้นใบมีสีชมพูสด มีรอยจุดสีขาวและสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ สามสิบห้า สิริโชค มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียว เมื่อเริ่มแก่จะค่อยๆกัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพู ตัดกับเส้นใบสีเขียว อันดับ สามสิบสี่ มนต์สวรรค์ เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากพอตัว มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว ตรงสะดือใบมีสีชมพู และมีรอยแต้มสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ เมื่อต้นแก่ใบจะมีรอยด่างสีชมพูจางๆ อันดับ สามสิบสาม เจ้ากรุงลงกา ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบจะเป็นสีขาวล้วน รอบกรอบใบด้วยสีเขียวเข้ม อันดับ สามสิบสอง เจ้ากรุงอังวะ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีเขียว เส้นใบเป็นสีขาวอมเขียว และจากตรงกลางของใบ สีจะค่อยๆกัดเป็นสีขาวอ่อนๆ อันดับ สามสิบเอ็ด เจ้าสัว ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบมีสีเขียวเข้ม เส้นกระดูกใบมีสีแดงเข้ม และเป็นบอนสีใบด่างที่มีรอยด่างสีขาวครีม อันดับ สามสิบ เทพเทวฤทธิ์ เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากพอตัว มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว และมีรอยป้ายรอยด่างสีแดง อันดับ ยี่สิบเก้า ศิลาหุ้มทอง มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ เป็นบอนชนิดกัดสี จากสีเขียวเป็นสีชมพู เส้นกระดูกใบมีสีเขียว และมีรอยแต้มเป็นจุดสีขาว อันดับ ยี่สิบแปด เพชรจรัสแสง มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว เส้นกระดูกใบมีสีเข้มจนเกือบดำ มีจุดสีชมพูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ มีรอยกัดสีชมพูบริเวณขอบใบ อันดับ ยี่สิบเจ็ด ดารานพรัตน์ นับว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item ของเหล่าบรรดาบอนสีเลยก็ว่าได้นะครับ ลักษณะใบจะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีแดงป้ายด้วยสีขาว อันดับ ยี่สิบหก ดาวเพียงดิน มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียวแก่ ใบมีความย่นและพริ้ว มีจุดสีชมพูเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ยี่สิบห้า เจ้าหญิง มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีชมพูสด เส้นกระดูกใบจะมีสีเข้มกว่าเล็กน้อย และขอบใบก็จะเหลือสีเขียวเข้มอยู่เล็กน้อย อันดับ ยี่สิบสี่ ศรีเจริญกรุง เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว ลักษณะของใบจะเป็นแบบบอนสีใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว เส้นกระดูกใบมีสีแดงเข้ม และมีรอยจุดสีขาวกับสีชมพูกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ยี่สิบสาม นางสายทอง จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีเขียว เส้นกระดูกใบสีชมพูเข้ม มีรอยจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ยี่สิบสอง สีบุรีรัมย์ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เป็นบอนชนิดกัดสี ใบและเส้นกระดูกใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู และมีแต้มสีขาวเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับ ยี่สิบเอ็ด เจ้าสาว มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เส้นกระดูกใบมีสีขาว พื้นใบมีสีเขียว มีรอยป้ายรอยด่างสีชมพู ขอบใบมีความพริ้วสวยงาม อันดับ ยี่สิบ หงหยก มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ รูปใบจะค่อนข้างเหมือนปลายหอก พื้นใบมีสีแดงเข้ม และรอบขอบใบจะมีสีเขียวเข้ม ขอบใบจะค่อนข้างหยักและพริ้วสวยงาม อันดับ สิบเก้า องคุลีมาน มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบเป็นสีแดงหม่น เส้นกระดูกใบเข้มจนเกือบดำ ขอบใบจะมีสีเขียวเข้มผสมอยู่กับสีแดงของใบ อันดับ สิบแปด สีกาญจนา ใบจะค่อนข้างมีลักษณะกลม ปลายใบแหลม หูใบฉีกมาถึงสะดือ มีเส้นกระดูกใบสีชมพู พื้นใบเป็นสีเขียว มีรอยป้ายรอยด่างสีชมพู ผิวใบค่อนข้างมันเงา อันดับ สิบเจ็ด ไกลทองประเสริฐ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ รูปใบจะค่อนข้างเหมือนปลายหอก ใบโดนป้ายโดนกัดสีเป็นสีแดง ตัดกับเส้นกระดูกใบสีเขียวเข้ม และมีสีขาวเป็นเส้นใบตัดกันไปมา อันดับ สิบหก ท้าวหิรัญพนาศูนย์ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบมีสีแดงเข้ม รอบขอบใบมีสีเขียวเข้มตัดกัน ใบจะค่อนข้างหยักพริ้ว อันดับ สิบห้า หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ พื้นใบจะมีสีขาวอมเขียว ตรงบริเวณขอบใบจะมีสีเขียวเยอะกว่า เส้นกระดูกใบจะมีสีขาว ใบจะค่อนข้างหยักและพริ้ว มีรอยจุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับสิบสี่ สีลำดวน มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบใบใหม่จะมีสีเขียวกัดสีชมพูเมื่อเริ่มโตขึ้นสีชมพูก็จะยิ่งชัดและเต็มใบขึ้นเรื่อยๆเส้นกระดูกใบมีสีขาวค่อนข้างพบเจอได้น้อย อันดับสิบสาม สุรพล มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบก้านใบและเส้นกระดูกใบมีสีเข้มจนถึงดำใบมีสีแดงสดเป็นรูปหัวใจ อันดับสิบสอง สีมหาโพธิ์ มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบใบจะมีลักษณะคล้ายกับใบโพตามชื่อของมันพื้นใบเป็นสีชมพูอ่อนๆมีเส้นกระดูกใบสีเขียวและขอบใบสีเขียวล้อมรอบอยู่ อันดับสิบเอ็ด สอนรัก มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบป้อมหรือเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ลักษณะใบเรียวแหลมคล้ายหัวลูกศรตามชื่อของมันเลยครับพื้นใบมีสีเขียวตรงกลางใบจะค่อยๆกัดสีเปลี่ยนเป็นสีชมพูตรงขอบใบจะยังคงเหลือสีเขียวไว้เป็นเหมือนกรอบของใบ อันดับสิบ เจ้าหญิง เป็นอีกหนึ่งบอนสีที่ค่อนข้างโบราณและค่อนข้างหายากเลยทีเดียวลักษณะของมันจะเป็นแบบบอนสีใบยาวมีรูปใบเรียวปลายใบเรียวแหลมก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีและมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบมีพื้นใบสีแดงสดและตรงบริเวณขอบใบจะยิ่งมีความเข้มจนคล้ำ อันดับเก้า สีเทพารักษ์ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบไทยรูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจก้านใบอยู่กึ่งกลางใบปลายใบแหลมหรืออาจมนและมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบพื้นใบจะมีสีเขียวเข้มอมแดงหรือเป็นสีแดงหม่นเส้นกระดูกใบมีสีดำบนผิวใบจะมีรอยจุดสีชมพูกระจายอยู่ระหว่างเส้นใบ อันดับแปด ขุนศรีคชคง มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบจะกัดเป็นสีชมพูแดง มีเส้นกระดูกใบสีเขียว บนผิวใบเองก็มีลายเส้นสีขาว อันดับเจ็ด เมืองเชียงใหม่ จัดอยู่ในบอนสีประเภทใบไทย รูปร่างใบคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ สำหรับรูปร่างโดยรวมของบอนสีเมืองเชียงใหม่ จะมีลักษณะใบที่ค่อนข้างกลม เป็นบอนชนิดกัดสี มีสีแดงทั้งใบและเส้นกระดูกใบ และมีจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับหก ฮองเฮา มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ เส้นกระดูกใบไปจนถึงพื้นใบจะมีสีชมพูเข้ม ขอบใบจะมีความหยักพริ้ว ดูอ่อนช้อยสวยงาม และมีสีเขียวเข้มล้อมรอบ อันดับห้า หงสุวรรณ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว มีรูปใบป้อมหรือเรียว ปลายใบเรียวแหลม ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดี และมีหูใบฉีกถึงสะดือหรือก้านใบ ใบจะมีสีเขียวสดสวยงาม ตัดกับเส้นกระดูกใบสีชมพูที่ค่อนข้างใหญ่ หลังแตกใบใหม่ เส้นใบจะค่อยๆแตกออกเป็นเส้นเล็กๆ พร้อมกับมีจุดสีชมพู เมื่อโตเต็มที่แล้ว เส้นใบจะติดกันตรงกลาง และเหลือขอบสีเขียวเข้มมาไว้รอบนอก อันดับสี่ นางไหม มีลักษณะเป็นแบบบอนสีใบไทย ใบมีขนาดค่อนข้างใหญ่ พื้นใบจะมีสีเขียวเข้ม เส้นกระดูกใบมีสีชมพูตัดกันสวยงาม มีรอยป้ายด่างสีชมพูและจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันดับสาม ไก่ศิลาสวรรค์ มีใบเป็นลักษณะแบบบอนสีใบไทย รูปร่างคล้ายหัวใจ ก้านใบอยู่กึ่งกลางใบ ปลายใบแหลมหรืออาจมน และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือหรือก้านใบ ใบจะมีการกัดสีเป็นสีชมพูเข้ม ตั้งแต่ตรงกลางออกมา เหลือขอบใบสีเขียวไว้เล็กน้อย สีของเส้นกระดูกใบ เมื่อใบถูกกัดสีไปแล้วก็จะออกเป็นสีม่วง อันดับสอง ชายชน เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่หลายคนคงได้ยินกันอยู่บ่อยๆ แถมยังเป็นบอนสีที่มีความเก่าแก่ มีลักษณะใบเป็นแบบบอนสีใบยาว พื้นใบจะมีสีเขียว บางต้นจะป้ายด้วยสีแดง ใบหนึ่งแดง และใบหนึ่งเขียว แต่ถ้าหากว่าแดงหมดไม่มีเขียว แบบนี้จะเรียกว่าสิริพร แต่ต้นที่แพงจะต้องเป็นพื้นเขียวป้ายแดง สีเขียวจะออกขาวๆ โดยมีลักษณะเด่นคือจะมีป้ายมาตั้งแต่เด็ก อันดับหนึ่ง ฮกหลง เป็นต้นบอนสีสายพันธุ์เก่าแก่ที่ได้รับความนิยมมายาวนาน เพราะสีของใบที่ผสมผสานด้วยสีเขียว สีขาวและสีชมพู เป็นบอนชนิดกัดสี โดยจะเริ่มจากการเป็นต้นบอนสีเขียวก่อน และจะยิ่งเพิ่มสีสันใบที่เป็นทั้งสีแดง และสีชมพู